สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ก็ อยู่กับน้องนุ่นนะครับ <laughs> วันนี้เป็นวันแรกที่กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อย <laughs> คิดถึงกรุงเทพ <laughs> อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าคิดถึงกรุงเทพแบบหัวยุ่งอะไรกับหัวฉัน คิดถึงมากๆเลย แล้วก็ เสียดายที่ตอนกลับไม่ได้ลาเพื่อนๆครบทุกๆคนเลย และที่สำคัญไม่ได้เจอเพื่อนคนหนึ่งที่นัดกันไว้อะ เสียใจอยากกลับไปอีก แต่ต้องกลับไปแน่ ไม่ต้องห่วงนะ เพื่อนๆชาวกรุงเทพเดี๋ยวจะกลับขึ้นไปหา วันนี้ก็ ผม ซึ่งตอนแรกมันไม่ใช่ทรงเนี้ย ซึ่งเขาไม่ชอบทรงเนี้ย เขาอยากได้อีกทรงนึง มันไม่ใช่ทรงนี้อ่ะบ้าจริง คือตอนเขาไปตัดผมมาแล้วแบบที่ร้านเขาก็เซตให้มาแบบอย่างดี แต่นุ่นไม่ได้ทำสีร้านเดียวกับร้านตัดไง ก็เลยทำสีกับอีกร้านหนึ่งซึ่ง มันสาดได้ให้นนจ้ะ แล้วมันก็ไม่ใช่ทรงเดิม <laughs> เขาไม่ชอบเลย เขาชอบทรงเดิมมากกว่า แต่เขาว่าเขาจะไปสระหัวแล้วเขาจะทำเอง ตอนนี้เป็นเวลา 23:58 น.ยังไม่นอนเลย เครื่องสำอางก็ยังไม่ล้างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ยังไม่ล้างเลย ไม่รู้ทำอะไร เพิ่งลงภาพจาก เพิ่งลงภาพเสร็จ ลงภาพขายครีมเสร็จ ใครสนใจก็ไปดูนะ NN Shop Sugar นะคะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆ ของดีมีคุณภาพ ดูรับรอง โอเค โอเคปะ วันนี้ไม่มีอะไร วันนี้มาถ่ายเล่น คิดถึง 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 แล้วก็คิดถึงทุกๆคนเลย ที่อยู่กทม โอเคนะคะ แล้วก็แบบคิดถึงไอ้น้อง ที่สำคัญคิดถึงมันมากอะ คือแบบเมื่อคืน <laughs> มันโทรมาบ่นนุ่นเว้ยว่าทำไมถึงหนีฉันกลับอย่างนี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบฉันไม่ได้หนีแกกลับ ฉันมาทำหน้าที่ฉันกลับคือนุ่นกลับมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสเดี๋ยวจะขึ้นไปเที่ยวกรุงเทพอีก จะไปเรียนร้องเพลงอีก จะไปหาเพื่อนๆอีกนะคะ คราวนี้ก็คงแบบ เอ้ย ก็คง อีกนานเลยกว่าจะได้ขึ้นไป ใครคิดถึงก็แวะมาหาที่เพชรบูรณ์นะ <laughs> เดี๋ยวดูจะต้อนรับอย่างดี โอเคปะ โอเค โอเคนะคะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไร แค่มาหา อะไรทำ อยู่เฉยๆแล้วมันเซ็ง ก็เลยแบบ ก็แค่จะมาบ่นมาเพ้อใน Socialcam ว่าคิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่กรุงเทพ คิดถึงเรื่องราวดีๆที่แบบสนุกสนานเวลาอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดถึง ไอ้เพื่อนตัวแสบที่อยู่ห้องด้วยกันตลอดมาเป็นเวลาระยะเวลา2 เดือนกว่าๆกับ3 เดือน ฝากบอกมันทางนี้เลยว่าดูแลตัวเองดีๆด้วย โอเคค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ เพราะโลกเป็นห่วง รักและคิดถึงคิดถึงมากมาก โอเคนะ โอเคนะ อยากกลับไปหาอีกจริงๆ คือแบบตอนรถออกอะจากท่ารถ คือแบบอยากจะบอกว่าพี่หนูไม่ไปแล้ว เอาหนูลงจากรถได้ไหมอะแต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว มันต้องไป มันฉุกละหุกจริงๆ ขอโทษที่ไม่ได้ไปลาทุกๆคน ไม่ได้ลาพี่ๆบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอโทษด้วยเนาะ ละกัน เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะขึ้นไปหาไปเที่ยวหาใหม่ นะจ๊ะ ไปแล้ว Good night ไปอาบน้ำก่อน เน่าแล้ว นอนดึกเดี๋ยวไม่สวย โอเคปะ โอเคปะ <laughs> บ๊ายบาย